ฮะ นี่ฮะบรรยากาศทอด ถวายกฐินวัดอร่ามมงคล ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะวันที่ 25 พฤศจิกายน 66นะฮะกำลังจะทำพิธีทอดถวาย พระไตรนะฮะพร้อมกับ เงินนะฮะพร้อมกับ ปัจจัยนะฮะปัจจัย ก็ผ้าไตรเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะบรรยากาศ สดๆนะฮะบรรยากาศสดๆ จาก
ขยับขึ้นมาเด้อตอนนี้
วัดอร่ามมงคลนะครับ ภาพสั่นนะฮะ ถ้าขยายใกล้ๆภาพจะสั่น นะ
คุณแม่ดวงจันทร์มาหรือยังเนาะคุณพ่อโอภาสสิริเดียบ นิมนต์เณรเด้อลูกเณรเราทุกรูปทุกองค์เด้อขึ้น มา
มาพี่ละ
มาคุณพ่อสิริชัย มาเห็นตัวดอกเงินแล้วมานั่งนี่เลยมาใกล้ๆอยู่เดี๋ยวตานี่อยู่นี่เดี๋ยวไปทางไกลๆนี่ โจกมองไว้อยู่มองหนึ่งอยู่เนี่ย
โอ้
เอาตุดพี่ดมเลยเอาตุด
อ๋อ
ชลอสุเมโทหรือท่านพระอาจารย์ชลอลูกน้อยเจ้าของเฟซจากฉะเชิงเทราวันนี้ท่านก็เดินทางมาเยี่ยมด้วยนั่นคือลูกนี่นะโยมสูงนี่นะอนุโมทนาสาธุท่านด้วย ท่านช่วยพระครูตลอดเลย ทำอะไรท่านก็โอนมา ช่วยตลอดเลย แล้วล่าสุดก็คือพระครูบอกว่าพระครูคอมพิวเตอร์พังทำงานไม่สะดวก ท่านก็เลยโอนปัจจัยเข้ามาเป็นเจ้าภาพเครื่องมือสื่อสารสำหรับทำสถานีวิทยุ 30,000 บาทโยม 30,000 บาทท่านโอนเข้ามาให้พระครูก็ได้ไปนำแล้ววันนี้ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพหลัก ที่ทำให้อาตมาชื่นใจพอประกาศไปว่าเป็นบุญกฐินปุ๊บท่านก็แจ้งเข้ามาเป็นเจ้าภาพหลักให้อาตมาก็ชื่นใจเลย นั่นก็คือโยมพ่อหนูพิษ โยมพ่อสมดีแสงสว่าง คุณพ่อสังวรมาศมหันโยมแม่เวียงมาศมหัน แล้วก็คุณโยมกิติพงศ์โยมดารุณีแสงสว่างนายรัชตะ เด็กหญิงการธิดา นายชอบและก็นางพนอแสงสว่าง ซึ่งท่านเป็นเจ้าภาพหลักให้เป็นต้นกฐินให้
ฮะ
100,000 บาทโยม
โอ้
แล้วท่านก็ยังเป็นเจ้าภาพภัตตาหารโรงทานให้เราอีก 20,000 บาท
ตัวนี้ยายต้อยกับยายสังวานนะฮะ เมื่อนี้ยายต้อย ท่านเท่าไหร่
เป็น 120,000 บาท
บริจาคเท่าไหร่
นี่ก็คือคุณโยมที่นั่งอยู่หน้านะ
ที่ 5,000 บาทนะฮะจากคุณแม่ต้อยพ่อสายัน
โยมพ่อก็มาเหรอเนี่ย พ่อมาไม่ได้
5,000 บาท
เดินไม่ถนัด
เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ทอดกฐินวัดอารามมงคล
อ๋อแล้วนานาพาณิชย์ต่อยอดมา อนุโมทนา
นี่คุณแม่สุย
เดี๋ยวก็นั่งอยู่ข้างหน้านี่นะโยมนะ โยม น่าจะเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรดร
อันนี้ก็ท่าน
คุณโยมกนกชาติมนตรีมายัง
สท ขวัญใจภูกสอนสทฮอนด้านะ
หรือเป็นตัวแทนก็มาแล้วอนุโมทนาสาธุ
มาแทนผู้ใดครับมื้อนี้
นี่ทำบุญอุทิศให้กับมัคทายกวัด
สพลกรชุมพเนตรส
สสพ
นะ
บอน
รกรพสสสบ่อนนะฮะ
ส่วนโยมนุจนาถบุญเลี้ยงสอบตบุญจันทร์เมื่อคืนถวายไปแล้ว
อันนี้เป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด
มีธุระด่วน ถวายไว้เป็นจำนวนปัจจัย
้อทอด กฐินวัดอารามมงคลนะฮะ
15,950 บาท โยมพ่อสมจิตสุดแสนยามาหรือยัง
พระครู สุรพลกำลังบอกอยู่นะ
มาแล้วยกมือแล้ว คุณโยม จารุวรรณพลอยงาม จารุวรรณพันข้าวโยมแนะนำหน่อย เนี่ยโยมมาเปิดร้านขายพันข้าวอยู่หน้าวัดเราเนี่ย ข้าวพันไหนบ้างนะโยมเนี่ยถามเลยนะเนี่ย ถ้ามาบอกว่าพ่อครูสั่งมาต้องลดนะ ต้องลดนะต้องลดราคาพันข้าวนะ จารุวรรณพันข้าวโยมเป็นคนต่างถิ่นแต่ว่ามาซื้อที่นี่เพื่อประกอบกิจการ
อันนี้ช่วยป๋องนะครับช่วยป๋อง
มาประกอบกิจการใหม่
มือสั่นปานนั้น
ก็แนะนำให้ญาติโยมเรารู้จักพันธุ์ข้าวต่างๆร้านนี้เลย
ภาพอาจจะไม่นิ่งนะฮะเพราะว่า
ต่อมาก็
ท่านได้ถอนนะพี่น้องเพราะท่านได้ถอน
อันนี้เจ้าภาพกล่องละ 5,000 น้องแม่จิต
นั่งแนบไปหัน
พ่อผลครับ
มือก็เลยสั่น
โยมมาถวายไปแล้ว
นั่งเลย
โยมแม่ละเอียดที่ใจยรส มาแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณตาหน้า
โอเค
ปีนี้มาเราไม่เห็นคุณตาหน้า
อาจารย์
เด็กน้อยนักเรียนย่อว่าก็ว่าติดกิจกรรมเบิดเฮ็ดจังไดอีหมอแดงก็ติด
มันมันก็ดีนะความสามารถหลายมันได้หลายภาษา
ตามแล้ว
กันโรงเรียนมาร่วมแล้วมันจะไปเอา
การนั่นละกันโรงเรียนบ่รวมแล้วก็คือจบ
อีหยังมาเฮ็ด
เสียจังไดบัดนี้อาจารย์ยงเท่าล่ะให้เราหาให้
การ
เอาเลย
เวลา
รางวัลก็ให้เราเอาเลย
กันนั่นล่ะ
โยมช่วย
บอกกับเราเนี่ย
ช่วยทดสอบนะคือเรา
อยู่ไสมีเบอร์เราอยู่บ่
บัว
โยมการต่อพัฒนา
มีอยู่นะแม่แดงเดี๋ยวโทรให้
เจ้ามีเบอร์อาจารย์ยงบ่
ในครูติดต้นที่ต้นแรง
เออเอาไหม
เอามาว่ามันขาดกันให้เรา
ใจมากเลย ต้องให้เรียนว่าโยมใหญ่
คือมอบให้เราไปเลย
โยมใหญ่
อ๋อเอาบอกเบอร์มา
รางวัลได้ก็ให้เราไปเลย
ต้องมีโยมการต่อพัฒนา
อันนี้คือบรรยากาศทอดกฐินวัด
อยู่ ปรากฏว่ามีงานเป็นบทยาว 500
อารามมงคลวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เด้อพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้ไปทายนั่งล่ำให้เพิ่งจอยติดภารกิจอันรีบด่วน มาทายมื้อนี้ก็นี่แหละครับก็มาฟังพระเทศน์นำกันโอ้
ก็เลยว่ามันอยู่ระหว่าง
ครูผู้ช่วยนี่บ่
เออบ่อันพนักงานราชการ
อ๋อพนักงานราชการ
ดีนะหัวแรงเบิ่งตัว
เออคือ
เดี๋ยวมันถึงช่อง
นะฮะ ครับกำลังรับพรทอดถวายกฐินวัดอารามมงคลนะฮะมื้อนี้ ครับมื้อนี้ อันนี้ยายลานะฮะเรามาจากไกลเด้อพี่น้องมาจากร้อยเอ็ด <laughs> อันนี้ผู้ใดนี่หาหน้ามากันนะนี่ อันนี้ผู้ซอยจงเด้อพี่น้อง
อย่าทายไก่หลายมันเห็นหูขุมขน
เอา อันนี้ผู้ซอยจงกับยายลาเด้อพี่น้องเด้อ เรามาทำบุญไก่มาทอดกฐินมื้อนี้วัดอารามมงคล
สุเมโท นาพระผู้
นะต่อยอดต่อยอดนะครับ
ตอนนี้โอ้วันเอายอดมาให้ก่อยโอ้ เออแล้ว นะ
ต่อยอดกฐินเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์
พระ
ครูสุรพลเรากำลัง
คิดว่าออก
หาแพรต่อยอดอี
ตอนนี้คุณแม่ชุติมา นิชาชัย นะโอ้ที่สุดตรงนี้นี่แม่เฮาคุณแม่ทองพันธ์ชัยนาคำคุณแม่ซุยแบงจันดา คุณแม่จิตติยาแก้วมารา
กำลังนับยอดกฐินนะ กำลังนับยอดกฐินนะครับ กำลังนับยอดกฐินวัดอารามมงคลนะครับมื้อนี้ สิได้จักแสนจัก ล้านก็ นับบ่ทันได้เสร็จนะพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็อยู่ทางพุ่นนะฮะ ส่วนหนึ่งเพิ่นก็นับอยู่ทางพุ่น นี่ก็ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวเราเช็คได้เลยหรอ
สาธุ เสร็จเรียบร้อยครับ ถวายแล้ว นี่ก็รวบรวมยอดกฐินนะฮะ ไอ้ได้บ้านไส้อยู่นี่ละยายเอ้ยนี่ยายรอดนะครับ
อันน้ำบ้านใส่ คอยเอาให้เจ้าอยู่เด้อพ่อหอยอยู่นี่
โอ้สาธุป่วยผมป่วยกินเหล้าก็บ่ได้เดี๋ยวนี้
สมพื้นค่ะ
สมพื้นหลายสิแตกบ่ ปัญญา ป่วยบ่ได้กิน2 ปีแล้วไปเป็นข้าวบีออกบ่มีบี ผมบ่มีบีเด้ คือกันบ่ ว้าย เป็นตาย่านแท้ ของผมเขาจ่อ
ลูกมาแล้ว
เอาไปไปไปโชคดีเดินทางด้วยความปลอดภัยสาธุครับผม ครับครับครับ พ่อใหญ่อยู่ไหนพ่อใหญ่ เอา ทั้งสั้นแล้ว ครับ ยายล้อม ยายล้อมนะฮะ อันนี้เครื่องเสียงพระครูนะฮะ เรามีหลายชุด
ได้ยัง
เพิ่นนับอันนั้นบ่ทันแล้วเด้อเนาะ
แม่นอยู่ คนแล้ว
ยอดกฐินนะ บ่สิซื้อนี่นะ
เพิ่นนี่อัดวิดีโอลงเดียว
บ่กันได้ยอดกฐินนี่ซื้อลอตเตอรี่นะ
ได้ยอดแล้ว 48 อันนี้
อยู่ไส
ยอด
โอ้ โอ้ โอ้
ไม่หนึ่งสี่ยอดอะไร เอารางวัลที่หนึ่ง ไม่หนึ่งแม่นมาเนี่ย 184
184 เอาทางบุญคือนับอยู่
นับต่ออีก
เออ นับต่ออีก บ่ทันแล้วดอก ยังรวมไม่เสร็จนะฮะ
มีเงินบ่ได้หลาย
โอน